นาย นายให้ผมทุกอย่าง ฮะผมประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือเป็นโค้ชไปต่างประเทศเนี่ยก็เพราะนายส่งเสริม
ที่สำคัญคือส่งเสริมให้ทุกคนได้เรียนหนังสือครับ แล้วก็ ให้ เล่นกีฬา
ก็ทราบข่าวเมื่อคืนก็ใจสั่นเลยครับ เพราะว่าผมก็เคารพท่านเหมือนพ่อคนหนึ่งครับ
หลังจากนี้ไปคนที่จะมาสารงานต่อในสโมสร พลตรีหม่อมหลวงสุปรีดีประวิตร รองประธานสโมสร rajpracha จะมอบให้กิติรัตน์ ณ ระนอง ประธานอำนวยการและผู้จัดการทีมรับหน้าที่ต่อไป
คือตัวท่านเนี่ยท่านมอบหมายให้ผมดูแลงานด้านฟุตบอลเนี่ยผมก็ ทำได้ดีแต่คงไม่ยังไม่ดีเท่าท่านนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีบารมีสูงแล้วก็ให้ความรักและเอ็นดูนักบอลทุกคนเสมือนลูกนะครับ การที่จะทำฟุตบอลให้ดีนั้นนะคงมันยุคหลังๆนี้มันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีหลายปัจจัยด้วยกันปัจจุบันนี้สโมสร rajpracha ได้ คุณกิตติณัฐ ณ ระนองนะครับมาช่วยเหลือดูแลงานบริหารนะฮะก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อน ท่านประธานสโมสรคือท่านหม่อมเจตท่านก็เป็นเหมือนประธานบอร์ดแล้วคุณกิติรัตน์นี่ก็มาเป็น ซี อี โอ นะครับเป็น Chief Executive Officer ที่จะมาดูแลบริหารงานต่อไปเราก็ได้ท่านก็ไว้วางใจให้คุณกิติรัตน์เนี่ยดำเนิน การในเรื่องของการอุ้มชูสโมสรแล้วก็พยายามปรับสโมสรนั้นกลับขึ้นมาเป็นสโมสรชั้นนำ หวังว่าคงจะเป็นสโมสรชั้นนำได้อีกในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
พวกเราที่รับอาสา ทำงานในทีมฟุตบอล rajpracha ทุกคนก็ ซาบซึ้งในความไว้วางใจที่ท่านมีให้กับพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะทำเดินหน้าทำงานกันต่อไป นักฟุตบอล rajpracha ฝีเท้าดีๆ ก็ เป็นที่หมายตาของทีมใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นบางคนก็คงไปอยู่ทีมใหญ่ๆ แต่ว่าเราสร้างนักฟุตบอลเยาวชนมาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นทีมฟุตบอล rajpracha ก็คงไม่ขาดนักฟุตบอลฝีเท้าดี
ด้วยความที่ท่านทุ่มเทงานหนักนะครับเจ็บป่วยอะไรท่านก็ไม่เคยบอกไม่เคยบ่นไม่เคยพูดก็ทำไปอยู่ตลอดนะครับ จนมาถึงณวันสุดท้ายที่ท่าน ถึงแก่อนิจกรรมเนี่ย ท่านก็ยังทำงานอยู่ผมก็ยังมีอยู่ท่านก็ยังวาดแผนที่วางจุดตำแหน่งของการที่จะตั้งสถานีที่จะฝึกผจญเพลิงอะไรพวกนี้สถานีในการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็ยังเป็นลายมือท่านวาดอยู่เลยท่านเรียกลูกน้องมาสั่งงานเมื่อประมาณสี่โมงเย็น สามสี่โมงเย็นก็ยังสั่งงานอยู่ จนวาระสุดท้ายของท่านที่ท่านก็เมื่อสั่งงานเสร็จท่านก็นั่งพักผ่อนชมทีวี ก็ปรากฏว่าเห็นคุณแม่เล่าให้ฟังว่าท่านก็ลักษณะไง หมดสติล้มหงายหลังไปนะฮะบนบนบนเก้าอี้พักผ่อนของท่านนั่นแหละนะฮะก็พยายามฉีดยาฉีดเป็นสเปรย์ใส่พ่นที่ที่ที่เข้าไปในปากนะครับเพื่อที่จะขยายหลอดเลือดแต่ว่าก็ด้วยอาจจะด้วยอายุของท่านแล้วและท่านผ่านการผ่าตัดหัวใจมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ทำให้อาจจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจนั้นก็ไม่แข็งแรงเหมือนในอดีตนะครับก็อาจจะต้องต้องจากพวกเราไป ก่อนที่ครอบครัวจะได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ทำเต็มที่แล้วนะฮะก็ท่านก็ถือว่าเป็นเป็นที่รักของคน เยอะแยะมากมายทั้งทั้งประเทศนะครับในสายของฟุตบอลในสายของตำรวจในสายของบรรเทาสาธารณภัยและในสายของงานราชการรัฐบาลที่ท่านช่วยอยู่มาตลอดนะฮะท่านทุ่มเทชีวิตนี้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้ารวมทั้งพระบรมสารวงศ์ทุกพระองค์นะครับแล้วก็ประชาชนทุกคนด้วยผมคิดว่า ท่านก็คงจะไปสู่สุคติครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น เป็นบุญกุศลมากนะฮะสำหรับประเทศชาติไทยครับ
และนั่นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าของฉายาหม่อมลูกหนังนะคะพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรค่ะผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายๆอย่างนะคะ